สวัสดีค่ะ วันนี้ออยก็จะมาขอบคุณเนาะ ขอบคุณที่แบบตอนนี้มียอดคนติดตาม เกินสองร้อย สองร้อย อยู่ที่ตอนนี้นะ ตอนที่กำลังบันทึกเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสี่ หรือ หกสิบห้า ประมาณนี้มันขึ้นขึ้นลงลงเนาะ ก็อยากจะมาแชร์เอาประสบการณ์ในการที่ว่าบางคนเนี่ย ช่องพันธมิตรด้วยกันนะคะ ที่ทำช่องออยอยากจะแชร์เกี่ยวกับเรื่องการเปิด โชว์ยอดคนติดตามนะคะ หลังบ้านนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ เพราะว่าตัวออยเองเนี่ย ครั้งหนึ่งตอนที่มีคนติดตามอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง คน แล้วก็รู้สึกว่าอายจังเลยไม่อยากให้ใครเห็น ก็เลยไปปิดนะคะ แต่พอปรากฏว่าปิดได้หนึ่งวัน ตอนเช้ามาลูกชาย <laughs> สุดที่รักก็เลยบอกว่าทำไมแม่ต้องปิดด้วย เพราะว่าถ้าแม่ปิดเนี่ยมันจะทำเหมือนกับว่าเราปิดกั้นแล้วคนอื่นเนี่ยเขาก็จะมองไม่เห็นเรา แม่เปิดไปเลยไม่ต้องอายมันเป็นเรื่องธรรมดา มันเป็นประโยชน์กับตัวของเรากับช่องของเรา อันนี้ก็เป็นความจริงนะคะ พอหลังจากนั้นวันนั้นตื่นเช้าขึ้นมา <laughs> แม่กับลูกก็เลยต้องมาทำการ เปิดเป็นแบบสาธารณะ แล้วก็รู้สึกว่าเออทำไมเราจะต้องอายด้วย ในเมื่อถ้าเกิดว่าเรามีคนติดตามไม่ถึง ห้าสิบ คนหรือจะกี่คนก็แล้วแต่เราก็เปิดไปเหอะเนาะ แล้วก็มันเป็นประโยชน์คือเวลาที่คนเข้ามาเห็นเนี่ย บางคนเขาอาจจะด้วยความเมตตาสงสารเราก็ได้เนาะ ก็อาจจะมากดติดตามให้เราโดยที่ เพราะว่าคนตามเรายังน้อยอยู่นี่แหละค่ะ แต่ถ้าเผื่อว่าเราไปปิดใช่ไหมคะ แล้วก็เวลาเราไปเอ่อไปบอกเพื่อนนะคะ ช่องพันธมิตรด้วยกันว่า เออ เรามาติดตามให้แล้วนะ แต่พอเวลาเขาไปเช็คหลังบ้านแล้วเนี่ย กลับไม่มีรายชื่อของคุณนะคะ มันก็เหมือนกับ เออเขาจะลังเลเนาะว่า เอ้า ตกลงคุณมาจริงหรือเปล่า หรือคุณแค่พูดนะคะ มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ว่าเหมือนกับว่า เออ เขาก็จะมองว่า อ่ะ อาจจะมาล้อเล่นก็ได้ ไม่ได้มาจริงหรอก เพราะว่าหาชื่อไม่เจอนะคะ ออยก็อยากจะแนะนำว่าทางที่ดีนะคะ เปิดเป็นสาธารณะนะคะ มีกี่คนก็เปิดไปเลย ไม่เป็นไร เพราะออยเคยผ่านจุดนั้นมาแล้วนะคะ จุดที่มีคนตามไม่ถึง ห้าสิบ แล้วก็รู้สึกว่าอายนะ ก็ไม่เป็นไร ก็มันก็จริงนะคะ อย่างที่ลูกชายออยบอกนะคะ ขนาดเด็ก สิบเอ็ด ขวบยังบอกเลยว่า แม่ไม่ต้องอายหรอก เปิดไปเลย มันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ก็เลยเชื่อลูก ก็เลยอ่ะ เปิดก็เปิด ก็ปิดแค่หนึ่งวัน <laughs> นะคะ แล้วก็ ออยอยากจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาที่เรามากดติดตามกันและกันนะคะ ไม่ว่าจะใครไปก่อนใครไปหลังนะคะ แล้วก็ไม่ควรที่จะไปบอกว่าเออรีบกลับมานะอะไรแบบเนี้ย มันเหมือนกับว่าเวลาพี่ยูเขา เช็คหรือเขาเขาเขาได้เห็นเขาได้ฟังมันก็มีความรู้สึกหรือได้อ่านมันก็มีความรู้สึกว่าเอ้าเหมือนกับเรามาแลกกัน ทางที่ดีออยแนะนำว่าให้คุณควรพิมพ์เนื้อหา ตามคลิปที่คุณได้ดูนะคะ แล้วก็ เพื่อนเขาจะเห็นชื่อคุณนะคะ แล้วเขาออยเชื่อว่าเขาจะจดชื่อไว้เองค่ะ แล้วก็จะทยอยกลับ ไปหาคุณเองนะคะ เพราะว่ากรณีออยนี่ก็เหมือนกันนะคะ ออยจะจดเอาไว้นะคะ วันที่เท่าไหร่คุณมานะคะ หลังจากนั้นก็ ทิ้งเวลาไว้หน่อยนะคะ สามถึงห้า วันนะคะ ก็จะทยอยกลับไปนะคะ เพราะว่าถ้าเผื่อว่ามาปุ๊บกลับปั๊บปลิวค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งกรณีที่แบบรีบนะคะ มัวแต่แบบวิ่งหา เอ่อ กระเบื้องนะคะ แต่ปรากฏว่ากดกดกดบอกว่ากดตามกดตามกดตามแต่คุณไม่ดูคลิปให้เพื่อนเลยเนี่ยนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยสามนาทีนะคะ ดูให้จบหนึ่งคลิปเลยก็ยังดีนะคะ แล้วก็ไปกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้เพื่อนด้วยนะคะ แล้วก็ เชื่อว่าทรัพย์นั้นนะคะจะอยู่นะคะมั่นคงถาวรนะคะไม่ปลิว แต่ถ้าหากว่าคุณมาแบบเร่งด่วนนะคะ ไม่ดูนะคะ มีแต่บอกว่าเอามาแล้วนะ แล้วก็ แบบผ่านๆนะคะ ไม่ดูให้เพื่อนเลย ไม่สละเวลาอันน้อยนิดเนี่ยนะคะ สรุปว่าปลิวทั้งคู่นะคะ ก็ไม่มีประโยชน์ นี่แหละค่ะ ก็เป็น สิ่งที่ออยอยากจะมาแชร์ในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ อยากจะให้ทุกคนลองนะคะ เอาไปคิดดูสำหรับคนที่ทำช่องเหมือนกันนะคะ เปิดเป็นสาธารณะเถอะค่ะ เพื่อนจะได้มองเห็นคุณนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมาบอกแล้วคุณปิด มัน มัน มันเสียประโยชน์นะคะ ยังไงออยก็ขอฝากช่องน้อยๆของออยไว้ด้วยนะคะ อาร์แอล Channel นะคะ ยังไงก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ถ้าเผื่อว่าออยมีคลิปอะไรใหม่ๆ ก็จะได้เห็นกันนะคะ โดยที่เอ่อไม่ต้องพะวงว่าเอ้ยมาหรือยังนะอะไรแบบนี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ออยไปละค่ะ